มาเบิ่งว่าหกสิบเจ็ดสิบคนว่าไปแล้ว
เพิ่นเพิ่นคิดว่าซื่อๆดอกแต่จะคิดแห้งเลยเด้อผู้ไปคิดก็ได้ คิดในใจนะ
อนุญาตนิดนึงอนุญาตนิดนึงครับเดี๋ยว ขอพวกเรามือนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ที่พี่น้องมา ส่งผู้โดยสารรับจ้างนะครับ กรุณาจะจอดรถขวางร้านค้าเขาเขารออยู่ทางไหนน้อยังรถมันออกมาเดี๋ยวโอ้ถ่ายอยู่ทางนอกพี่น้องคนยางผมไปซื้อเองกับรถคนหลายมานี่มันจะว่าต้นผลดอก เนาะนะครับขอพวกเรามือนะครับพี่น้องมอเตอร์ไซค์อยู่บ่มีวินบ่มีคิวนะครับแกนตัวได้ได้ให้เมียตัวนั้นให้ลูกตัวนั้นให้อยู่บ้าน เติมน้ำมันมาลอยหนึ่งแดนได้สองพันกับบ่มีผู้มาเป็นบาง ร้านค้าแม่ค้าแม่ขาย ผู้เพิ่นได้ ตั้งร้านตั้งเนี่ยนะครับเพิ่นสัญญามากว่าเพิ่นได้คือของเฮาก็จะได้มารวมกัน มามวนมาสนุกสนานนำกันที่พ่อค้าแม่ขายเพิ่นมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมอ่าตอนนี้เราก็มา
ขายของ นะครับ
พบกับทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์นะครับผม
สู่ลูกสู่ผัวสู่ลูกสู่เมียเพิ่นคือกันเฮากับมาแลนรับจ้างเฮากับพ่อได้
กำลังขึ้นฐานนะครับ เดี๋ยวคอยไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าเพิ่นสิเฮ็ดคะแนนได้หลายปานใดพี่น้อง
ไปชุดไปเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนทุกท่านมาหาเงินหมดนะครับ
สำหรับทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์ครับผม
ผู้ละคนถือ
อ่าเป็นบุญบั้งไฟประเพณีนะครับผมอยู่ที่บ้าน
สวิงผู้ละคนถือแห
หนองคูนนะครับผมตำบลเด่นราษฎร์นะครับ
ผู้ละคนถือ
อำเภอหนองฮีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมพี่น้อง
กระต้าหมาก แต่ว่า
สาธุสาธุสาธุ
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะว่าทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์นี่เพิ่นสิเฮ็ด
ซ้ำนี่ละได้ สองร้อย
คะแนนได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยไปลุ้น
เออเจียวโตเป็นไร
นำกันพี่น้องนะครับผม ตอนนี้เพิ่นก็กำลังมัดหางเนาะพี่น้องเนาะ
ท่านรองแพทย์บัญเทนะครับมืออื่น
กำลังมัดหางมัดลำตัวพี่น้องครับผม
งานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องทางอำเภอโพนทราย
นะครับ
ลุ้นจับเวลากะที่ลอยฟ้าเขาทำการนะครับอยู่ทาง
เดี๋ยวถามมาลุ้นนำกันพี่น้องเลย
อำเภอโพนทราย ส่วน
ให้เพิ่นมัดเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
อีกสนามหนึ่งนะครับอีกสนามหนึ่งนะครับจะแด่เมืองมหา ทำการอยู่ทางบ้านสังแป้น
เดี๋ยวสิสู้ไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง
ทางตำบล ตำบลนี้อย่างนี้สังแป้น
คูเมือง
ตำบลคูเมืองบอก
ตำบลทุ่งย่างบอก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้
ทางบ้านสังแป้นนะครับ บังไฟที่จะร่วมชิงไทยทางบ้านสังแป้นในมือเสือเขา
อ่าไม่ว่าจะเป็นทางเพจและทางช่อง YouTube นะครับนะ
พงศิริฟาร์มนะครับบนฐานขอบคุณคุณแม่อุบล บุญเชิญนะครับขอบคุณ น้องสาวท่านประเนียนที่เป็นมาสนับสนุนงานประเพณีบนของไฟบรรณคุณนะครับเป็นกระนำของไฟบางนีมาจุดถวาย ปูคิดเกษมดอนผมเงินนะครับ
ครับตอนนี้กำลังพันต่อครับผมพันต่อกำลังสิแย่ต่อนะครับผม
จุดถวายปูพานบ่มันขันแล้วก็จุดถวายปูน้อยบ่น้อยเท่านะครับ
นะครับ
อ่ะ
อ่าเลยครับแย่ต่อเข้าไปนะครับพี่น้องครับผม แย่แย่ต่อครับผม เตรียมจุดครับ
การตลาดแบบเต็มอาเลยนะครับบ้างต่อไปทีมงานของ ทอดพักดีในนามของเกหอมตังลุย
ย้ำอีกที่หนึ่งเด้อครับผมตัวนี้ทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์นะครับผม
เตรียมเครื่องพ้นข่าวสารครับทองพักดี
เพื่อนลักกี้โต๊ะเขาแน่เพื่อนลักกี้บังไฟอยู่ใส่
อ่ะอันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าสิไล่ดำเนื้อสดผ่านสนามนั่น
ตอนนี้ก็พันเทปครับผมพันเทปกันไฟเนาะครับเนาะ
มาเด้อ มาหานางเป้ เขาใกล้สิจูดแล้ว ทีมงานของพงศิริฟาร์มนะพงศิริฟาร์มหรือว่ากุ้งเจริญทรัพย์นะครับ การทำคุยกันมันมันซามันสิจูดบ่เบิดนะครับ
เอาลากันเด้อหัวตะเกินข้างเด้อพี่น้องเฮา
ตั้งคอยเล่นมันตั้งสี
อันนี้เป็นบั้งที่สิบครับผมทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าเป็นเฮ็ดคะแนนในหลายบันไดพี่น้อง
ได้เลขงามนะครับ
นะครับผมค่อยมาลุ้นนำกันครับ
บ้านตาโกน ตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเออเชิญชวนชมงานบุญบั้งไฟนะครับสิบเอ็ด สิบสองมิถุนายนเป็นสิบสองเนาะบ้านตาโกนตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะ จันทร์เทศไปนะครับสิบเอ็ด สิบสอง
ทางปัจจัยกลางคงพอลงโตนะครับตอนนี้นะครับ ขยับนะครับขยับ
กลางบ่มีราคา
เป็นบั้งไฟแสนนะครับเนาะพี่น้องเนาะของทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์ครับผม
อ่ะได้ปะ เลข สามสิบเจ็ดสิบห้า
โอ้ยงามขักงามดี
นี่ครับ ครับ
นะ
อ่ะขยับเลยนะครับพี่น้องแกกันออกแล้วก็ขยับออกมาครับ
อาจจะสามทีนี้นะครับ
อ่ะให้พี่น้องสามสิบวินะครับพอดีมันกำลังแข่งกันอยู่นะครับ อ่ะเบื้องหน้าฐานเนี่ยเด้อ ปลอดภัยหรือเปล่า เป็นยืนบังไฟไฟเขาไปในก็ได้ ทุกจุดทุกฟองเรียบร้อยปลอดภัยขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ครับผมใกล้จะได้เวลาปล่อยนะครับพี่น้องครับผม
ขออนุญาตปล่อยบั้งไฟออกจากฐาน
สำหรับทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์นะครับเนาะ
ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกไกลๆได้เวลาหลายๆ กุ้งเจริญทรัพย์ในนามพงศิริฟาร์มขอที่นั่นจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปครับ ไป
โอ้ยต่อตัวลมนะครับ เก้าเก้าเก้า ลม ลมไหล เออเงินจะเป็นหลาย ปัจจัย ปัจจัยเยอะ โอ้
ครับทำดีที่สุดแล้วนะครับทั้งของกุ้งเจริญทรัพย์
ถอดโต ในองศาที่พองานทีมงานทำดีที่สุดแล้วนะครับ สู่เกินร้อยเลือดนักสู้ เมื่อวานแพ้สามหกมือนี้ไล่สามสิบเจ็ดสิบห้าถือว่าสุดยอดมากๆ
เมืองจะไล่